สวัสดีค่ะ มาพบกับโชติมาพาชิม วันนี้เราจะทำต้มข่าไก่นะคะ เราจะทำต้มข่าไก่ เราจะเอาไปให้เกรกกับมิลาดเพื่อเป็นการขอบคุณที่เมื่อวานเนี่ยเขาพาเราไปตกกุ้ง แล้วเขาก็จ่ายค่ารถจ่ายค่าเรือจ่ายค่าน้ำมันจ่ายทุกอย่างให้เราหมดทุกอย่างเลยเสร็จสิ้นเราวันนี้เราก็เลยแบบจะทำต้มข่าไก่ แต่ต้มข่าไก่สไตล์ของโชติมานะจ๊ะจะไม่ได้แบบว่าเหมือนคนอื่นจะแค่กินได้เอาง่ายๆว่ามันจะแค่กินได้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการทำเรามีอะไรกันบ้างนะจ๊ะ อย่างที่บอกนะคะว่ามันคือสไตล์ของโชติมาเพราะฉะนั้นเราจะต้องตุ๋นไก่ก่อนครึ่งชั่วโมงเราจะไม่ทำเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเราจะทำสไตล์ของเราเราจะตุ๋นไก่ ขณะที่ตุ๋นไก่เราก็ใส่เกลือเข้าไปสักนิดหน่อยนะจ๊ะไม่ต้องเยอะใส่เกลือเข้าไปนิดหน่อยนิดหน่อยพอโอเค นิดหน่อยพอเพราะเดี๋ยวเราต้องปรุงเพิ่มอีกนะจ๊ะ แล้วเราก็ปิดฝาหรี่ไฟไว้แค่ปานกลางพอเราจะตุ๋นประมาณครึ่งชั่วโมงให้ไก่มันออกนิ่มๆไปเปื่อยไก่ที่นี่เหนียวอ่ะขนาดแบบตุ๋นครึ่งชั่วโมงเนี่ยเชื่อไหมว่าบางทียังแบบว่ายังเหนียวอยู่เลยยังแบบว่าเอ้ยไม่เปื่อยเท่าไหร่อะไรอย่างงี้เนาะเราจะตุ๋น โอเค ตอนนี้ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็ตุ๋นไก่ครึ่งชั่วโมงแล้วก็หน้าตาดูดีแล้วเนาะ เราจะมาใส่เครื่องปรุงกัน เครื่องปรุงของเราคือต้มข่าไก่ เราจะใส่ตัวนี้โดยที่ ไม่ใส่กะทิ เพราะเราเป็นคนไม่กินกะทิแต่ในอันนี้คืออร่อยมากนะ เดี๋ยวเราจะใส่2ช้อนโต๊ะ ใส่2ช้อนโต๊ะนะคะ โอเค พอใส่เครื่องปรุงแล้วก็ให้มันเดือดพุดผัดสักนิดนึง เราจะใส่ผักลงไป เราจะมีมะเขือเทศ แล้วก็ หัวปลี โอ้ยเกือบลืมชื่อ หัวปลีนะคะ เราก็จะใส่ผักลงไปเลยนะจ๊ะ โอเค พอใส่ผักน้ำเดือดปุดๆแล้วนะจ๊ะ เราก็จะมาใส่เห็ดกัน ก็จะมาถึงขั้นตอนการใส่เห็ดกันแล้วนะจ๊ะ ชุบ ชูวับ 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 โอ้ พอใส่เห็ดลงไปแล้วเราก็จะมาใส่ตามด้วยพริกกัน ให้มันแบบว่าดูรสชาติมีสีสัน แล้วเพื่อนเราสองคนเนี่ยเขาก็ชอบกินเผ็ดมากด้วย จะใส่พริกกันไปเลยนะจ๊ะ พอใส่พริกไปแล้วเราก็จะทำการชิมน้ำมันดู ว่าเป็นยังไง ต้องใส่อะไรเพิ่มไปอีกไหม แต่ว่าอย่างแน่นอนว่าสไตล์ของโชติมาสูตรของโชติมาคือเราไม่ใส่กะทินะคะ ถ้าใครจะบอกว่าอ้าวลืมใส่กะทิหรือเปล่า คือเราไม่ใส่กะทิ เพราะในเครื่องปรุงเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันก็จะมีกะทิให้อยู่แล้วด้วยหรือเปล่าไม่รู้ แต่มันก็เป็นน้ำขุ่นๆอยู่นะอะไรเงี้ยไหนลองชิมสิ ไอ้ร้อน รสชาติ ถ้าสำหรับเราอ่ะ เราก็จะใส่มะนาวเพิ่ม คือมันก็จะมีรส มีเค็มแล้ว มีออกเปรี้ยวนิดๆ แต่คือมันรสชาติมันกลมกล่อมแล้ว แต่ยังไม่พอสำหรับเรา เราต้องมีมะนาวเพิ่ม เราก็จะมาใส่น้ำปลาเพิ่มนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใส่มะนาวเพิ่มนิดนึง ชูบเราเป็นคนชอบกินเปรี้ยว แต่เราทำให้เขากินนะ อันนี้ก็คนให้เครื่องปรุงของเราเข้ากัน เราปิดแก๊สแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าใส่มะนาวไปตอนจบแล้วเรายังเปิดแก๊สอยู่เนี่ยมะนาวอาจจะไม่ออกรสก็ได้ คนให้มันเข้ากันสิ ที่ขาดเนี่ยขาดอะไรรู้ไหมดูโล่งๆเนี่ยขาดผักชีนะ ยังไม่ได้ใส่ผักชีนะจ๊ะ เอาช้อนชิม ตานี้ขอเป่าก่อนนะ เมื่อกี้ร้อนปากมากเลย ลิ้นพองเลย เอ้ยดีขึ้น ดีขึ้นแกดีขึ้น เพื่อนเราคนนี้เป็นคนไม่กินผักชีนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องมีอะไรเขียวๆโรยหน้าหน่อยป้าก็โรยไม่เยอะหรอก แต่ข้อนางไม่ชอบกลิ่นของผักชี แต่เราก็จะใส่ไปนิดๆหน่อยๆ แค่นี้ก็ได้ต้มข่าไก่แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วของสไตล์โชติมา ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าใครที่อยากจะลองทำกินดูที่บ้านแบบง่ายๆอะไรเงี้ยไม่ต้องอะไรมาก ไม่ต้องพิธีรีตองมาก นี่ก็ได้แล้ว1หม้อนะคะ อร่อยด้วย ยังไงก็ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องโชติมาพาชิมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ